อันหนึ่งก็จะเป็นหลักๆก็เนี่ยเลยการเรื่องการวางแผนการจัดการการสื่อสาร ซึ่งการวางแผนการจัดการนะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องเลยคือเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของงาน กับการที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จตามกำหนดเวลาได้ อันนี้เป็น keyword ของเรื่องของการบริหารจัดการ แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการมีแผนสำรอง ก็คือการการมีแผน A แผน B การเอาตัวรอด ความมีไหวพริบ อันนี้คืออยู่ในโซนที่โดดเด่นจะสามารถทำได้ดี รวมไปถึงค่าค่ากลางที่บวกขึ้นมาแล้วนะคะเรียกคนนี้จะทำได้ดี ส่วนคนที่ด้านนี้น้อยอะค่ะ หลักๆที่จะเห็นเลยก็คือ ก็จะจัดลำดับความสำคัญของงานไม่ได้ เออหรือบางคนก็จะไม่ plan ว่าเอออะไรมันต้องทำก่อนทำหลัง อืมจะเห็นแบบนี้ หรือว่าเวลาที่วางแผนไว้แล้ว แล้วอะไรที่มันไม่เป็นไปตามแผนอะเขาก็จะไปไม่ถูก บางคนจะ stun
อืม
ว่าเออ จะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย พี่ปุ้มถ้าถ้าเจอในวัยเด็กพี่ปุ้มจะยกตัวอย่างในแบบอาจสมมติเด็กบางคนลืมเอาการบ้านไปโรงเรียน เออเขาอาจจะไม่รู้วิธีว่าเขาจะเอาตัวรอดยังไง ต้องใช้แบบไหน
ถ้าไม่โดดเด่นเนี่ยครับ
ถ้าไม่โดดเด่นอืมแต่ถ้าเด่นก็จะเห็นในลักษณะการเอาตัวรอดเป็น อาจจะไปบอกครู โทรบอกพ่อแม่ให้เอามาให้หรืออะไรยังไง
ก็คือคนที่มีทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีก็คือศักยภาพด้านนี้จะสูงถูกไหมครับ
สลับกัน คนที่ศักยภาพด้านนี้สูง
จะมีทักษะ
จะมีทักษะการแก้ปัญหา
เฉพาะหน้า
เอ่อเฉพาะหน้าที่ทำได้ดี คือศักยภาพด้านนี้จริงๆความสำคัญของมันเลยนะ คือเรื่องการการเรียงลำดับ การจัดลำดับ จริงๆคีย์ของมันเลยอ่ะคือเรื่องนี้คือการวางลำดับ วางแผนคือการวางลำดับถูกไหมการจัดการคือการวางลำดับถูกไหมการสื่อสารมันคือการวางลำดับด้วย
อืมใช่ครับ
เออก็คือวางลำดับว่าจะต้องพูดอะไรก่อน พูดอะไรหลัง พูดแบบนี้ต้องอธิบายเรื่องอะไรก่อน ต้องอธิบายเรื่องอะไรหลัง ฉะนั้นคนที่การสื่อสารดี อันนี้พี่แต่เรื่องการสื่อสารดีเนี่ย ด้านด้าน อาร์ หนึ่ง ดีอ่ะ การสื่อสารเขาเลยจะมักจะพูดบางอย่างก่อนที่เขาจะตอบอะไรสักอย่างนึง คืออย่างเช่นสมมติว่าพอถามมาปุ๊บ มันจะต้องมีการ
เกริ่น
เกริ่นบางอย่าง เพื่อวางลำดับให้คนที่ฟังอ่ะน่าจะเข้าใจในเรื่องนี้ พูดพูดพูดเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเขาถึงจะตอบ ส่วนวางเกริ่นไปแล้วอ่ะจะลืมเรื่องที่จะตอบหรือเปล่านี่พี่ไม่รู้
ทีเนี้ยเดี๋ยวนะ ถ้าถ้าย้อนกลับมาในเรื่องของการวางแผนการจัดการนะคะ ถ้าไม่ดีอ่ะ ในเรื่องของการวางแผนการจัดการในวัยผู้ใหญ่อาจจะเห็นลักษณะ เออในทุกวัยอาจจะเห็นลักษณะการผัดวันประกันพรุ่ง
อืม
แบบว่า plan ไว้แล้วแหละว่าเออจะทำบางคนต่อให้ไม่ดีเขาก็ plan นะ
planning
เออแต่อาจจะไม่ได้ทำได้ตามแผนเงี้ย
ไม่ค่อย
เออเอาไว้ก่อนแล้วแต่จะเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะฝึกก็ฝึกเรื่องการวางแผนในวัยเด็กก็พี่ปุ้มจะชอบยกตัวอย่างที่ว่าอ่ะหลังเลิกเรียนคุณมีอะไรที่คุณต้องทำบ้าง การบ้านกินข้าวทำการเอ่ออาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วลองจัดลำดับดูว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง หรือพ่อแม่อาจจะต้องมอบหมายงานบ้านสัก อย่างสองอย่างให้ลูกเป็นความรับผิดชอบของเขาแล้วให้เขาลองไปจัดลำดับดูว่าเขาจะทำอะไร อันนี้ใช้อันนี้ใช้ในแง่ของการฝึกนะคะ อ่า
อ่ะแล้วก็จะเจอเราเราจะเจอแบบนี้ด้วยนะเราจะเจอแบบลักษณะที่ที่เกิดความเข้าใจผิดด้วยที่เราจะคิดว่าลูกหรือเราอ่ะด้านนี้ดี คนคนที่ด้านนี้ไม่สูงอ่ะ ก็ ก็วางแผนไม่เก่งจัดลำดับไม่เก่งถูกปะ ฉะนั้นอ่ะเขาเลยจะไม่ค่อยมักเปลี่ยนแผนใน pattern ที่เขามีอยู่แล้ว แล้วก็ยึดหรือ strict กับแผนที่มันมีเดิม เราก็จะเข้าใจว่าอ๋อ คนที่ยึดกับแผนเนี่ย มันน่าจะดีนะมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะว่ามันทำไม่ดีไงมันเลยขี้เกียจเปลี่ยน
ใช่ ไม่ได้ฝึก อ่าดังนั้นดังนั้นการฝึกเรื่องการวางแผนการจัดการอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีแผนสำรอง เอ่อมีแผน A แผน B พี่ปุ้ยจะชอบยกตัวอย่างกับเด็กในเรื่องของแบบว่าอ่าให้เขาลองวางแผนการไปเที่ยวสมมุติเขาอยากไปสวนสัตว์แล้วถ้าสวนสัตว์ปิดอ่าคุณจะมีแผน B คืออะไรไปไหนแทนเอออะไรประมาณนี้หรือว่าแบบจัดกระเป๋าไปเที่ยวคุณจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ใช้ในเรื่องของการฝึก
นี่ไงมันก็เลยเป็นที่มาว่าพอเด็ก เจอ เจออุปสรรคหรือมันไม่เป็นไปตามแผนทำไมคนที่ด้านนี้ไม่สูงบางทีเขาจะโวยวาย เขาก็จะไม่ชอบกับการที่แบบเหมือนเฮ้ยแล้วทำไม
เปลี่ยนแผนทำไม
แล้วเปลี่ยนแผนทำไมไม่พอใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออถ้าเป็นเด็กก็อาจจะแบบ อยู่ดีก็ร้องไห้ไม่เราก็จะบอกเอ้ยไม่ไม่มีเหตุผล อันนี้อันนี้ของเด็กที่ไม่สูงนะ มาดูเด็กที่สูงบ้างเด็กที่สูงก็มีปัญหาคล้ายๆกัน แต่ที่มาที่ไปมันต่างกัน คนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดี เวลาที่มีการเปลี่ยนแผนแล้วไม่บอกเขาว่าเขาหงุดหงิดกับการที่แบบทำไมไม่บอกเพื่อที่เขาจะได้ ไปทำอย่างอื่น ฉันจะได้ไม่ต้องรอ คือนึกออกไหมสมมติว่า สมมติคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเหมือนเฮ้ยเดี๋ยวเธอเดี๋ยวไปนี่กับฉันหน่อย แต่คนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีก็บอกเอาไปด้วย เขาอาจจะถามว่าไปนานไหม เพราะว่าจะได้รู้ไงว่าอ๋อถ้าไปนานเดี๋ยวจะเตรียมอะไรไปจะต้องไปที่ไหนหรืออันนี้ฉันไปส่งแล้วฉันจะไปทำอย่างอื่น อะไรประมาณนี้ฉะนั้นคนที่เป็น อาร์ หนึ่ง ดีๆเขาจะไม่ค่อยชอบกับการที่แบบเหมือนนัดไม่เป็นนัด เพราะมันทำให้เขาเสียแผนอื่น หรือเขาสลับแผนของเขาไม่แบบ เสียเวลาอะไรประมาณเนี้ยอืมถามว่าในพฤติกรรมโดยรวมๆมันจะคล้ายๆกับคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ต่ำเหมือนกันถูกปะ แต่ว่าเหตุเหตุของพฤติกรรมอ่ะมันจะต่างกันการแสดงคือเหตุของการแสดงออกอาจจะเหมือนกันแต่เหตุที่มามันต่างกัน อาร์ หนึ่ง ต้องการรู้ที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะได้ไปทำอย่างอื่นไงหรือหาอย่างอื่นมาทำแทนแล้วเดี๋ยวค่อยจัดทีมจัดคนจัดนู่นนี่นั่นเข้ามาในขณะที่ อาร์ หนึ่ง น้อยๆจะรู้สึกว่าเปลี่ยนทำไมแล้วให้ทำยังไง เปลี่ยนแบบนี้จะทำยังไง
แล้วทำไงต่อ
แล้วจะต้องทำยังไงต่อ เพราะว่าจัดการไม่จัดการไม่ถูกเออมันก็อาจจะมีมีลักษณะที่แบบไม่ชอบแบบนั้น
แรงไปเลย แล้วอย่างกลุ่มคนที่แบบชอบด้นสดอย่างเงี้ยครับไม่มีแผนไม่มีแล้วก็ไปลุยเอาหน้างานอะไรเงี้ยอันนี้จัดอยู่ในกลุ่ม
ได้ทั้งสองกลุ่มเลยครับ ฉะนั้นคนที่ค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ไม่สูงก่อนมันก็ไม่ได้วางแผนเพราะว่าด้านนี้ก็ไม่ได้คิด
อืม
มันก็จะต้องไปด้นสดอยู่ประจำ
ก็อ่าอ่า
อืม
เออคราวนี้แล้วถ้าถ้าจะด้นสดเราก็ต้องไปดูว่าคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง น้อยเนี่ยมันอาจจะต้องดูประกอบว่าถ้าจะให้ดูว่าด้นสดมันชัดไม่ชัดเรื่องที่แบบโอ้โหเรื่องเสี่ยงมันยังด้นสดได้เลย ก็ต้องไปดูว่าถ้าไอ้คนที่ แอล หนึ่ง สูง แอล หนึ่ง คือเรื่องความมุ่งมั่นเรื่องการรับแรงกดดัน ถ้ามันรับแรงกดดันได้สูงแต่มันไม่มีการวางแผนถามว่ามันด้นสดได้ไหม มันก็ได้ <laughs> เพราะมันไม่ได้สนใจนึกออกปะก็ใครจะมาโอ้ไม่เป็นไรเรื่องนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการได้ถามว่ามีแผนไหมไม่มี <laughs> มันไม่มีแผนไงเออฉะนั้นไอ้พวกที่แบบ แอล หนึ่ง สูงบางทีพี่ปุ้มกับพี่บางคนจะบอกเหมือนพวกฝันกลางวัน
ฝันกลางวัน
ก็คือแบบแกตั้งเป้าไว้อะแต่ถามว่ามีแผนในการเดินไหมไม่รู้
ไปยังไง
เอาไปก่อนทำไปก่อน
เออ
แอล หนึ่ง ดี อาร์ หนึ่ง ไม่สูงอาจจะด้นสดแบบนั้นก็ได้
ในลักษณะแบบนี้
อย่างที่สองเลยก็คือคนที่ อาร์ หนึ่ง สูงถามว่าด้นสดได้ไหมก็ด้นสดได้ถ้าเขารู้สึกว่า เรื่องนั้น ผ่านมาเยอะ
อืม
โอ้โหไม่ไม่ต้องไม่ต้องเตรียมอะไรมากมาย
แล้วเขาแล้วเขาก็มีทักษะในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วย
ใช่มันก็อาจจะเร็ว
แล้วถ้าอ่าแล้วถ้า แอล หนึ่งสูงอาจจะมั่นใจด้วยว่าอันนี้เอาเอาอยู่ไม่ต้องมีแผน
อ่ะถ้า
ก็ก็มีก็มีความเป็นไปได้หรือหรือหรือถ้าเกิดว่าคนคนที่ค่าถ้า
ก็ได้ อ่า
แอล หนึ่ง ไม่สูงคนที่ค่า อาร์ หนึ่ง สูง อาร์ หนึ่ง สูงแต่ แอล หนึ่ง ไม่สูงมักจะมีแผน
อ๋อใช่
มักมักมักจะมีแผนเตรียมล่วงหน้า
ว่าเขาจะกังวล
ใช่เพราะเขามีความกังวลที่เขาจะต้องทำ
อือหือ อืม
อ่า
โอเคส่วนในเรื่องการสื่อสารนะคะ keyword keyword พี่ปุ้มจะมีประมาณสี่ตัวอย่างแรกคือสามารถถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นคำพูดได้อย่างชัดเจน อย่างที่สองคือการเจรเอ่อเจรจาต่อรองโน้มน้าวทำได้ดีอันนี้คือพวกที่ด้านที่ทำได้ดีนะคะ แล้วก็มีศิลปะในการพูดคำว่าศิลปะในการพูดก็คือสามารถสื่อสารให้กับคนในทุกกลุ่มเข้าใจได้เหมือนกันเช่นสื่อสารให้ผู้บริหารก็เข้าใจได้สื่อสารให้พนักงานระดับล่างก็เข้าใจได้ โดยโดยที่ใช้เอ่อบริเอ่อเป้าหมายเดียวกัน ให้เขาเข้าใจผลลัพธ์เหมือนกันแต่อาจจะมีวิธีการสื่อสารคนละแบบ อย่างที่สี่ก็คือสามารถขับคนขับเคลื่อนคนด้วยคำพูดได้
ก็คือเป็นการโน้มน้าว
ใช่
แล้ว
motivate อะไร
motivate ใช่ค่ะ
แล้ว อาร์ หนึ่ง สูงมีโอกาสชอบด้วย คือ R คนคนที่ อาร์ หนึ่งสูงอะมีโอกาสที่เขาจะชอบแบบ
อ๋อ
ถ้า อาร์ หนึ่งสูงนึกถึงพี่หนึ่งพี่พูดจะนึกถึงพี่หนึ่งเพราะพี่หนึ่งเป็นคนที่ อาร์ หนึ่งสูงมาก
อืม
เออเวลานึกถึงว่าเออการสื่อสารเขาเป็นแบบไหนการจัดการเขาเป็นแบบไหนเงี้ยค่ะเออส่วนคนที่ไม่ดีก็คือตรงข้าม ก็คืออาจจะถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นคำพูดไม่ไม่ชัดเจนคือแบบ ลำดับเหตุการณ์สลับไปสลับมาเล่าตอนจบก่อนเล่าตอนกลางก่อนแล้วค่อยมาเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้คนอื่นเข้าใจได้ยากเออหรือว่าเวลาที่จะสื่อสารเรื่องยากๆอ่ะเขาอาจจะสื่อสารไม่ถูก ใช้คำพูดไม่ถูกอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะเห็นในลักษณะสื่อสารแบบตรงไปตรงมา บางเอ่ออาจจะใช้ wording ว่าแบบขวานผ่าซากอืมแต่พี่ปุ้มไม่
อ๋อ หวานพาซ่า
เออ
ค่อยใช้
เออมันเป็นคำลบอ่ะ
เออ
ก็คนคนค่า
ก็คือพูดตรงไปตรงมา
ก็
หรือหรือใช้คำว่าเป็นคนพูด
ไม่ไม่
พูดตรง
ตรง
พูด ไม่ เรียกว่า
ไม่มีศิลปะในการพูดอ่ะ
เออมันคือคือคือตรงอ่ะนิยามมันมันหลากหลายนะคือตรงอ่ะบางคนก็ตีว่า
ใช่
อ๋อ
ตีว่าหยาบหรือว่าตรงจริงๆมันมันไม่เกี่ยวแต่แต่สมมติว่าสมมติเราต้องการตำหนิหรือเราต้องการเตือนหรือเราต้องการพูดสื่อสารบางอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายแบบนี้แล้วเราสื่อสารตรงๆอ่ะ
แต่ไม่ต้องหยาบนะเออ
คือพูดไปให้ตรงประเด็นอ่ะก็ได้แต่ว่าการพูดให้เขายอมรับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือนึกออกไหมมันคนละส่วนนะมันคนละส่วนนะฉะนั้นเนี่ยพอบอกว่าใช้คำพูดตรงๆเงี้ยพี่ก็บอกว่ามันก็พูดยากแต่พูดแบบ จะพูดไม่คิดอะว่าว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันจะฟังรู้เรื่องไหมเข้าใจเจตนาของคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้รู้ถูกป่ะมันก็เลยต้องอาจจะบอกคราวนี้ถ้าคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง สมมติว่าเฮ้ยพี่อย่างเงี้ยถ้าคนที่ อาร์ หนึ่ง ดีก็เป็นนักวิเคราะห์ได้ไหมพี่บอกว่าก็เป็นนักวิเคราะห์ได้ทุกคนแหละเพียงแต่ว่าถ้าคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีอะพูดแต่ละครั้งเขาก็ไม่เหมือนกัน ถูกไหมเพราะว่ามันก็จะแบบเหมือนถ้ามีความรู้คนอื่นก็เชื่อมโยงเดี๋ยวก็ทำนู่นนี่นั่นอ่ะก็รู้ลำดับว่าจะต้องพูดแบบไหนก่อนหลังประมาณไหน ถ้าคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ไม่สูงแล้วจะเป็นนักวิเคราะห์ทำไง ก็ควรจะเขียนสคริปต์
ก็มีสคริปต์
ไว้หน่อยทีนี้ประเด็นคือบอกว่าอุ้ยพูดพูดตามสคริปต์มันก็เหมือนกันทุกคนดิ ก็แกก็จะเขียนสคริปต์เดียวดี แกก็ทำให้มันหลากหลายสคริปต์ที่บอกไปคือหลากหลายสคริปต์ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้ง pattern นะตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่นาทีแรกยันยันจบนะชั่วโมงนึงอ่ะ นั่นแกเป็น pattern แบบนี้ก็ในแต่ละหัวข้อแกก็จะมี pattern คือมันก็สุดท้ายพอเวลาเรานั่งวิเคราะห์เราก็จะพอรู้ว่าอ๋อมันก็มีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกเออมันก็จะพอแยกได้ว่าพูดเรื่องนี้อ่าคนที่ด้านนี้สูงควรจะพูดประมาณไหนคนนี้ด้านกลางๆประมาณไหนด้านนี้น้อยประมาณไหน
อย่าง
เออ
อย่างคนที่ด้านนี้ไม่ดีในเรื่องของการสื่อสารที่จะเห็นอีกอย่างก็คือ เอ่อ รู้สึกไม่มั่นใจเวลาที่เจอคนแปลกหน้า เพราะว่าไม่รู้ว่าจะสื่อสารกับเขายังไงอะค่ะ อันเนี้ยก็จะเห็นด้วยเหมือนกัน ดังนั้นวิธีการฝึกก็คือ <laughs> ถ้าฝึกเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร ในวัยเด็กก็ อ่ะ ก็ ก็ฝึกพูดอะ ฝึกพูดหน้าชั้นเรียนฝึก เอ่อ ผู้ปกครองใช้คำถามปลายเปิดกับลูก วันนี้ไปโรงเรียนหนูเล่นอะไรสนุกกับเพื่อนบ้าง เออ หนูชอบกินข้าวกับอะไร เอ่อ ถ้าจะแนะนำผู้ปกครองอีกอย่าง อย่าถามคำถามอะไรที่มันกว้างมากเกินไปค่ะ อย่างเช่น เออ วันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงบ้าง พอมันถามกว้างมากเกินไปเด็กจะตอบไม่ถูก เออ มันก็จะไม่ได้ใช้ในเรื่องของการสื่อสาร นะคะ อันนี้เป็นแนะนำเป็นทริคให้กับผู้ปกครอง อืม
แล้วก็เอ่อ ในด้าน อาร์ หนึ่ง อะครับมันพูดถึงเมื่อกี้พอดีเห็นพี่หนึ่งแตะมานะมันพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงด้วยใช่ไหมครับการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเลยเพราะว่ามันใช้ทักษะการจัดลำดับ
มันมันพูดถึงการวางลำดับ คือเอาจริงถ้าเกิดจะแยกจริงนะถ้าจะแยกแบบลึกๆจริงนะ อันหนึ่งคือการจัดลำดับ คือการวางลำดับ
อืม
ไม่ได้เชื่อมโยง
ก็เชื่อมโยงจะเป็น อาร์ สอง
ใช่ถ้าเชื่อมโยงจะเป็นตัว อาร์ สอง แต่เป็นการวางลำดับ เป็นการวางลำดับคราวนี้คราวนี้ประเด็นคือไอ้ที่บอกว่าที่บอกว่าทำไมตอนอธิบายแล้วมันมีการเชื่อมโยงก็หมายถึงว่าเวลาที่เราเราเข้าใจบางอย่างสมมตินักวิเคราะห์บางนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยแล้วพอเขารู้ข้อมูลใช่ป่ะ การที่เขาจะอธิบายอ่ะเขาจะพอวางลำดับเพื่อที่จะให้มันเชื่อมโยงเรื่องราวอ่ะ แต่มันไม่ได้เป็นการเชื่อมโยงในเชิงวิเคราะห์นะแต่มันเป็นการเชื่อมเชื่อมเชื่อมโยงเรื่องราวอะว่าแบบ
อ๋อ โอเค
เหมือนมันเหมือนการผูกเรื่องอะเอาคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีอะทำเป็นผู้กำกับหนังอะ โอ้โหเล่าเรื่องอะคือแม่งพิ้วเลยอะ
อืม
เคยเห็นคนที่เล่าเรื่องแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเล่าเรื่องสนุกว่ะ
อืมมันแค่เป็นการเหมือนเรียง
ใช่
เฉยๆแต่แต่จะไม่ใช่การ
ใช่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 
pop up ว่าเอ้ยพอพูดถึงเรื่องนี้ลิงก์ไปเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่มีศักยภาพด้านนี้สูงเนี่ยมีแนวโน้ม
ไม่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 
เอ่อเป็นไปได้ไหมที่เขาจะคิดนานเหมือนสมมุติว่าจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยเขาเหมือนเขาต้องลำดับในหัวก่อนว่าอันนี้ต้องพูดก่อนพูดหลัง พอคิดเสร็จปุ๊บถึงจะ
ไม่หรอก
พี่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสาเหตุ
พี่ว่าไม่ถ้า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 เป็นเรื่องที่เขาชำนาญอยู่แล้วนะเป็นเรื่องที่เขาแบบเหมือนเขารู้อยู่แล้วนะ
อ่าแล้วสมมติเป็นเรื่องใหม่ไงครับที่ต้องเจอคืออะอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นคนที่ด้านนี้ไม่สูงใช่ไหมครับก็อาจจะแบบพูดออกมาเลยเพราะไม่รู้จะลำดับไงพูดผิดๆถูกๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ด้านนี้สูง อาจจะมีแนวโน้มที่จะแบบคิด ก่อนเรียง pattern ให้เสร็จก่อนอ่าแล้วค่อยพูด อะไรเงี้ย
พี่ว่าพี่ว่าอยู่ที่เรื่องนะ พี่ว่าอยู่ที่เรื่องว่า ว่าว่าเรื่องนั้นมันซีเรียสมากน้อยขนาดไหน คือเอางี้ดีกว่าคนที่ด้านคนที่ด้านนี้ไม่สูงสูง อาร์ หนึ่ง ไม่สูงนะ แล้วเราจะต้องขึ้นพูดแบบทางการเราจะต้องท่องขึ้นไป ไม่ได้ใช้ศักยภาพด้าน อาร์ หนึ่ง เป็นหลัก มักจะใช้ศักยภาพตัวอื่นประกอบ เช่นสมมติว่าคนที่ค่า อาร์ ห้า ดีอ่านตามสคริปต์ช่วยได้ ได้ฟัง อาร์ สี่ ดีจะเป็นคนที่ฟังแล้วจับแล้วก็จำไปพูดได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง สูงอ่ะแต่ว่าช่องทางรับข้อมูลไม่ดีอ่ะ พูดตามสคริปต์ไม่ได้เลยนะ คือพูดตามแบบเหมือนต้องเป็นทางการคำนี้ต้องใช้ประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ทางเขาเลยนะ เพราะว่า อาร์ หนึ่ง อ่ะการพูดของเขาแต่ละครั้งอ่ะ มันจะถูกลำดับใหม่อยู่เสมอ ฉะนั้นคนที่คนที่ค่า อาร์ หนึ่ง ดีอ่ะเวลาที่มีสคริปต์หรือว่าจะต้องพูดแบบเป๊ะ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 แบบเนี้ย เขาว่ามีประเด็น ฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีโดยเฉพาะเด็กๆเราจะไม่ค่อยเห็น คือเวลาที่คนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีอ่ะถ้าไปพูดแบบเหมือนเพราะว่าส่วนใหญ่คุณครูจะเตรียมให้เด็กพูดตามสคริปต์ถูกปะ
อืมให้ไปท่องมา
เออเด็กจะพูดไม่ค่อยได้ กลุ่มนี้ที่เขาจะพูดได้คือวางหัวข้อไว้ให้แล้วพูดตามหัวข้อ คือหมายถึงว่าวาง
ก็คือมี bullet
มี bullet ไว้ให้อ่ะแล้วก็พูดอธิบายจาก bullet เนี้ย
เป็น guideline
ใช่ อย่างเงี้ยจะพูดได้ดีกว่าฉะนั้นไอ้คนไหนที่ อาร์ หนึ่ง ดีๆแล้วพูดไปถึงปุ๊บหยิบ present ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องใหม่หรือเป็นเรื่องที่เขาเพิ่งเรียนรู้นะ แล้วอธิบายได้เป็นฉากๆแล้วอธิบายรู้สึกว่า หนึ่งคือฟังเพลินๆไม่
แต่แต่สิ่งที่เอ่อหมายถึงว่าถ้าเราจะฝึกอะนะเออเราจะต้องฝึกในเรื่องของการจบให้ลงด้วย
เออ
หมายถึงคนที่ อาร์ หนึ่ง ดีอะค่ะเพราะว่าเขาจะพูดได้เรื่อยๆเลยอะ
อืม
พูดไปตลอดอย่างเงี้ยเออดังนั้นการที่เขาได้ฝึกมันจะทำให้เขาเราก็บอกเขาอะหมายถึงว่าถ้าเขาฝึกเขาก็จะเฉียบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในทางกลับกันเนี่ยถ้าสมมติว่าเอาศักยภาพของเขามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลยครับก็คือการวาง
อ่า
bullet เหมือนว่าอ่ะ
ถ้า อาร์ หนึ่ง ดีใช่ไหม
ใช่ถ้าหนึ่งดีเหมือนเหมือนให้เขาเห็นโครงว่าเขาต้องพูดประมาณนี้นะมี
อ่าใช่
pattern ประมาณนี้นะแล้วก็จบประมาณตรงช่วง
ใช่
session นี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเหมือนเป็นการลำดับ
ใช่แต่ ใช่ค่ะส่วนคนที่ อาร์ หนึ่ง ไม่ดี เราไม่ได้เตรียมตัวอาจจะเห็นลักษณะการพูดวน ซ้ำเรื่องเดิมคิดไม่ออกเออฉันก็พูดวนเรื่องเดิมจบไม่ลงเหมือนกัน
ซ้ำไปซ้ำมา
ถ้าถ้าถ้า อาร์ สอง ดีสมมตินะพี่ยกตัวอย่างถ้า อาร์ สอง ดีแต่ อาร์ หนึ่ง ไม่ดีอ่ะ มันจะมีประโยคติดปากประโยคเลยนะ เฮ้ยเข้าใจนะแต่ไม่รู้จะอธิบายยังไง
อืมคำนี้จะได้ยินบ่อย
คือไม่จะเป็นแบบนี้บ่อยเลยอ่ะคือแบบเหมือนเฮ้ยเรื่องเรื่องนี้เข้าใจนะแต่ว่า
อธิบายไม่ถูก
เอออธิบายไม่ถูกเพราะว่าเขาเขาเขาไม่สามารถลำดับออกมาได้ยิ่งยิ่งถ้า
ลำดับไม่ได้
อาร์ สอง แบบสมมติดีมากๆอย่างเงี้ยเราเรื่องที่เขาอธิบายมันมีความซับซ้อนอะ อธิบายไม่ได้เลย
งั้นลักษณะก็จะคล้ายเหมือนที่เขาชอบพูดว่าแบบ เก่งแต่พูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละครับจริงๆอ๋อมันแบบ
อ่า
<laughs> เออใช่
เป็น
มันเชื่อมโยงทุก
ใช่ใช่
ไปได้
อย่างได้นะแต่แบบพอจะให้
ใช่ใช่ใช่
สื่อสารไม่ออก
ถ่ายทอดอ่ะมันสื่อสารออก
อืม
ไม่
ใช่
มา
ได้
ไม่ได้
เออใช่
เป็นไปได้ค่ะ
ก็เป็นก็ก็มีความเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันก็มีอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะก็คือด้าน
เป็นแบบนั้นได้
อาร์ สอง กับ อาร์ หนึ่ง คือน้อยทั้งคู่อ่ะ ก็คือแบบเหมือนมันก็เข้าใจก็คือก็ก็คือ
ก็คือสื่อสารไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจด้วย
ก็คือไม่เข้าใจด้วยแล้วไม่เข้าใจก็คือแบบเหมือน
แล้วก็สื่อสารไม่ได้ด้วย
เออแล้วก็สื่อสารไปได้ด้วยก็แบบเหมือนเออก็เขาอาจจะพูดถึงว่า เออเขาก็พอรู้นะแต่เขาไม่รู้จะพูดยังไงเขาอาจจะพูดแบบนั้นเหมือนกันก็ได้นะแต่ถามว่าทำได้ไหมก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ เพราะจริงๆเรื่องเรื่องที่มันต้องคิดซับซ้อนมากในชีวิตจริงถ้าคนที่ด้าน อาร์ สอง เขาไม่สูงคือคนทั่วๆไปเขาไม่เขาไม่ได้คิดซับซ้อนขนาดนั้นหรอกอืม
อืม
งั้นแล้วมันจะมีแนวโน้มไหมครับพี่หนึ่งเช่นแบบว่า ทุกอย่างที่เขาต้องพูดมาอะไรเงี้ยมันจะต้องถูกเรียบเรียงมาเป็นอย่างดี
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
อ่าก็คืออาจจะเป็นความเคยชิน
เขาไหลไปได้
อืม
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าสมมติไปดูคนที่ค่า อาร์ หนึ่ง สูงๆนะ แล้วเวลาที่เขาทำเหมือนเวลาที่เขาพูดอะ
อืมอืม
แล้วไปตัดเหมือนฟังอะแล้วมานั่งแกะ เราจะรู้สึกเลยว่า เขาพูดไม่ได้ต่อเนื่องกันนี่หว่า คือเหมือนเขาอธิบายเรื่องนี้อยู่ดีเขาก็โดดก็คือเหมือนเหมือนจบตรงนี้แต่มันมีความพิ้วอะหรือแบบ คือมันมีมันมีลักษณะการ การพูดบางอย่างอะที่มันมีความพิ้วคือเหมือน อาร์ หนึ่ง ดีเขาก็ลำดับของเขาไปเรื่อยๆถูกไหม แต่พอลำดับลำดับไปบางทีมันคิดไปถึงจุดหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่เราควรจะพูดเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเขาก็จะพักเรื่องนี้แล้วก็มาเรื่องนี้แต่มันเนียนแต่มันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนอ๋อ มันฟังเพลินน่ะคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีอ่ะเขาจะพอเวลาที่เขาพูดมันจะเพลินแบบ ฟังเพลินเลยฟังเพลินแบบฟังแบบ อืม
กำลังพยายามนึกภาพตามเห็นแต่เห็นภาพชัดพอดีตอนฟุกเรียนอ่ะมันมีประเด็นเรื่องประมาณเนี้ยบ่อย
อืม
สมมติว่าต้องเอ่อ present งานไฟไหม้อ่ะคือเพื่อนมันต้องนั่งอ่านสคริปต์ไหมท่องท่องท่องแต่ฟุกก็เป็นคนที่แบบสมมติเอาแค่
อืม อือฮึ
bullet วางอย่างเงี้ยแล้วก็ไปด้นสดหน้าห้องอะ
แล้วฟุกแล้วฟุกแล้วฟุกด้าน อาร์ หนึ่ง ดีปะล่ะ
ก็ก็ก็ดีใช่ครับ
ก็ดีนี่ เออก็ดีก็จะเป็นประมาณนั้นน่ะ
อือฮึ ใช่
เออเพื่อนก็เลยบอกว่าเออถ้ามี present ก็ออกไปเลยว่าคนอื่นทำไม่ได้หมายถึงว่าแบบไองานด้นสดอ่ะคือต้องถ้าต้องมันเริ่มเริ่มจากการแบบร่างสคริปต์มาก่อน
ก็ประมาณนั้นน่ะ
อืมอืม
แล้วก็มานั่งอ่านสคริปต์ตัวเอง
อืม
แล้วถึงจะออกไปพูด ได้
อืม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ด้าน อาร์ หนึ่ง ดีแล้วเขาได้เตรียมหน่อย คมเลยนะพูดนี่คือแบบ
อืมอืมใช่ใช่มันจะพูดได้คมขึ้น
พูดนี่แบบเออมันก็คมมีเนื้อหามันก็ไม่ตายไหมคือหมายถึงว่า
อืมอืมอืม
ไม่เดทแอร์ไม่อะไร
ไม่ตื่นไมค์อ๋อ
คือคือซ้อมมันก็ดีกว่าไม่ซ้อมนึกออกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ยังไงมันก็ดีกว่า
อ่าฮะทีนี้ถ้าเจอถ้าเจอลักษณะแบบเนี้ยค่ะอย่างเช่นอ่ะตอนแรกไม่ถนัด เอ่อแต่กระตุ้นแล้วเป็นด้านเด่น ก็มันอาจจะมาเห็นเป็นบางกิจกรรมที่เขาสนใจ
อ๋อเป็นกิจกรรมที่สนใจ
เช่น เอ่อ เรื่องเรียนอาจจะไม่วางแผน แต่อาจจะไปวางแผนเรื่องการไปเที่ยว
เที่ยว
เออ หรือว่าพูดเรื่องเนี้ยพูดไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
แต่พูดเรื่องที่เขาสนใจเขา เขาก็ถ่ายทอดออกมา
อ๋อ
เออ ดังนั้นอ่ะ ก็ถ้าอย่างนี้ก็คือแบบเออให้กระตุ้น
แล้วเราในทางกลับกันถ้าเป็นภาวะกดดัน อย่างเงี้ยก็ก็ด้วยไหมครับ
ก็ด้วยก็ก็ทำได้ดีก็ฝึกก็ใช้ได้
ก็ทำได้ดี
ดึง ดึงศักยภาพขึ้นมาได้
เช่นสมมติว่าแบบอาจจะ คุยกับเพื่อนนั่งคุยกันอย่างเงี้ยพูดไม่รู้เรื่องแต่สมมติว่าอ่ะต้องออกไป
เออ
present งาน
ก็ maybe อาจจะเป็น
แล้วอยู่ๆก็กลายเป็นคนที่แบบ
ก็มี
พูดรู้เรื่องเลยเฉยอืม
ดูเก่งขึ้นมาเลย
อ่า
ก็มีก็ลูกก็เด็กๆก็เยอะอะที่แบบเหมือนพ่อแม่จะชอบชอบประมาณนี้แบบเหมือนเขาจะรู้สึกว่าแบบ
อยู่บ้านเห็นคุยเลย
เฮ้ยไม่คิดว่าลูกจะไม่รู้ไม่คิดว่าลูกจะ present ได้ดีขนาดนี้เอาเอาเอาที่แบบเหมือน
ทำได้ขนาดนี้
อ่า
ไม่คิดว่าลูกจะ present ได้ดีขนาดนี้นะ
อ่า
จะมีอยู่สอง type อาจจะมีจะมีเท่าที่นึกออกเร็วๆแล้วกันก็คือเหมือนไอ้ไอ้อันกลางเนี่ยอันดับเจ็ดของเขาอะและค่าหลังการกระตุ้นโดดเด่น
อืม
อันนี้คืออย่างหนึ่ง กับอีกอีกอันหนึ่งก็คือพวกลายนิ้วมือลักษณะนิสัยที่เป็น
อยู่
U กับ A เพราะเดิมเขาไม่ได้ชอบทำตัวโดดเด่นถูกปะ เขาคุยเล่นอยู่ที่บ้าน แต่พอขึ้นเวทีก็ไม่อยากไม่เอาไม่ขึ้นไม่นู่นนี่นั่นพอขึ้นปุ๊บพูดเท่านั้นแหละ
ทำได้
โอ้
อืม
แม่งของดีเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเออก็จะเป็นประมาณนั้น
ซึ่งเอ่อลำดับก็อันนี้อันนี้ฟุกๆอีกนะยังตัดแบบไม่ขาดนะครับก็คือว่าลำดับ เอ่อหลังจากการกระตุ้นแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีผล
ไม่ไม่ไม่
มากเท่ากับ เอ่อว่ากระตุ้นแล้วโดดเด่นหรือเปล่า
ลำดับ
ลำลำดับลำ
หมายถึงลำดับตรงนี้ใช่
ตัวเลขตัวเลข
ใช่ใช่
ไหมคะ
ลำดับ
ใช่ใช่พี่ปุ้ม
อ๋อ
สมมุติว่าแบบอ่ะก่อนเป็นเจ็ดอ่ะกระตุ้นมาเป็นสิบอะไรเงี้ยสมมติ
ไม่ต้องดูก็ได้
ดูที่ ดูที่สัญลักษณ์จะ จะชัดเจนกว่าเพราะว่า
ดูอ่ะดูดูที่ตัวเลขในวงเล็บกับสัญลักษณ์
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันไม่สามารถกระตุ้นขึ้นแบบทั้งยวง
เออเออเข้าใจนะ
เออเข้าใจใช่ป่ะ เออดังนั้น
มันแต่มันจะชอบเหมือนติดตามมา
เออ
มันก็เลยต้องเหมือนแบบมันต้องมีความสัมพันธ์
แต่คือมัน มันใส่เพราะว่าผู้ปกครองก็จะถามว่าเออ
คือ
แล้วทำไมอ่ะ
เออ
แล้วทำไมไม่ใส่
เวลาที่เอาออกเวลาที่เอาออกก็จะถามว่า
แล้วกระตุ้นมันได้อันดับที่เท่าไหร่
แล้วอันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ตุ้นขึ้นไปเป็นลำดับที่เท่าไหร่
เออไอซีไอซี
ไอ้ก้อนเนี้ยพี่เอาเข้าเอาออกมาสองสามรอบแล้วนะ
นั่นแหละคือมันดูแล้วมันกวนตามากๆเลยอะ
ใจ
แต่เรา แต่เราสามารถชี้ให้ลูกค้าเห็นได้ว่า
ดูอะไร
เออเนี่ย อ่ะ สมมติตอนแรกเขาอันดับ อันดับสิบนะ พอกระตุ้นมาเป็นอันดับสองเลย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ มันก็
คือคืออย่างนี้มัน
มันก็น่า ไม่น่าทิ้งไง
ส่วนส่วนใหญ่อ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันก็จะส่วนใหญ่มันจะล้อกับไอ้ตัวบนมันจะ
อ่า
อ่า
ไม่หนีกันเยอะอย่างเช่นสมมติว่าอันดับหนึ่งเป็นอันดับสามอ่าอันดับสองเป็นอันดับสี่ หรืออยู่อันดับสี่เป็นอันดับสองเออไม่ค่อยต่างเยอะแต่มันจะมีบางคนอย่างเช่น ไอ้ด้านบนอ่ะอันดับด้านบนสีภาพด้านบนสมมติอันดับแปด อยู่ดีเล่นขึ้นมาเป็นอันดับสามอันดับสี่
อ่า อันเนี้ยน่าสนใจ
เอออันเนี้ยอย่างเงี้ยพอเราเห็นอย่างเงี้ยก็ดูเออก็น่าสนใจไม่น่าเออ
ไม่น่าทิ้ง
ซึ่งมันก็จะไปเข้าเงื่อนไขชุดแรกที่คุยกันไว้คืออ่าการกระตุ้นจากภายในจากภายนอกการใช่ไหมครับ
อ่ะมันก็มันก็มันมันเอางี้แบบ
มันถึงจะ ดันตรงนั้นขึ้นมาได้
มันก็ทำให้เราคือนึกถึงเนาะเวลาที่เราเห็นข้อมูลเนี่ยคือนักวิเคราะห์อะสมมติเราเราไม่พูดถึงนักวิเคราะห์อะไรที่มือนะ แต่เราพูดถึงนักวิเคราะห์จริงๆอะนักวิเคราะห์หรือคนที่คนที่ชอบวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย การเห็นข้อมูลที่เยอะอะแล้วถูกถูกถูกจัดกลุ่มจำแนกจังแจกแจงบางอย่างมาแล้วอะ
อืม
การเห็นข้อมูลเยอะอะก็วิเคราะห์ได้ลึกกว่า คือนึกออกไหม เออฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราตัดแล้วพี่ทำไมอันนี้ไม่ใส่ ก็ก็วันนี้ไม่รู้อะ คือวันนี้ยังไม่วันนี้ก็ประมาณเนี้ยเห็นประมาณเนี้ยแต่ว่าการที่เราเห็นข้อมูลบ่อยๆแล้วเรานั่งคุยกับลูกค้ามากๆเข้าอ่ะการที่เราเห็นจำแนกการการจำแนกข้อมูลที่มันเยอะมันอาจจะเห็นบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะศึกษาเรื่องนั้นต่อ ก็ทำให้เราวิเคราะห์หมายถึงว่าในศาสตร์นั้นมันก็จะมีความลึก มากขึ้นก็ได้
อืม
ขึ้นเอาไหม เอออันนี้อันนี้ในมุมที่แบบเหมือนถ้าถ้ามองนะถามว่าเออก็พี่แล้วพี่ใส่ไหม ก็อย่างไรถ้าใส่ก็ดีกว่าไม่ใส่
แล้วมันมันมีโอกาสที่มันจะกลับกันได้เลยไหมครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเอ่อศักยภาพด้านที่โดดเด่น
ถูกไหม
พอ กระตุ้นมาแล้วกลายเป็นด้านที่ไม่เด่น แล้วก็ไอ้ด้านที่ไม่เด่นเนี่ยพอกระตุ้นแล้วมันเด่นอย่างเงี้ย
ด้านที่ไม่เด่นกระตุ้นแล้วเด่นมีแต่ด้านที่เด่นกระตุ้นแล้วไม่เด่นไม่มี
คือแบบพอกระตุ้นมาเสร็จปุ๊บแบบติดลบลงไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอก
มีเหรอไม่มีสิ
มีมีมีน้อยลงได้แต่ว่าส่วนใหญ่น้อยน้อยลงไม่เยอะกลุ่มกลุ่มที่น้อยลงก็เป็นพวกลายนิ้วมือ
อ๋อ
A อ่ะ มีโอกาสบางตำแหน่งน้อยลงเช่นถ้า
แต่เขาก็จะไม่เด่นหรือเปล่า
ก็ไม่เด่นอยู่แล้ว
คือไม่เด่นอยู่แล้ว
เออหมายถึงว่า
ก็มีทั้ง
ลายนิ้วมือ A ที่เด่น สมมุติลายนิ้วมือ A ที่เด่นกระตุ้นแล้วน้อยลง
มันก็อาจจะ drop ลงแต่ว่าเพราะว่าเพราะว่าโดยโดยโดยลักษณะของ A มันเป็นลักษณะที่เวลาที่อยู่ในภาวะที่ถูกกดดันศักยภาพบางตัวมันมันมันไม่ขึ้น หมายถึงว่ามันมันมัน
เฉพาะ A ครับ
ส่วนใหญ่นะถ้าถ้าถ้าจะน้อยลงนะ
A ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าจะน้อยลงจะเป็นจะเป็นอะไรนี่
A จะน้อยลง เช่น เอ เอส เอ เอส จะเห็นชัด
มีไหม
มีค่ะ
เอ เอสจะเห็นชัดค่ะ
เออค่ะ
อยู่ในภาวะกดดันจะทำได้ไม่ดี
เออก็เนี่ยไงติดลบมากขึ้นเห็นป่ะ
ใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วก็สังสังเกตดิเวลาที่มีการแข่งขันอะทำได้ไม่ดีเท่าซ้อมหรอก
อืมจะเป็นอะไรนะ
คือนึกออกป่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะหมูอะไรนะเสือสนามจริงอะไรที่ติงชอบใช้
เพราะ อ๋อ หมูหมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
สิงส เออ
<laughs> คือแบบ
ตอนนี้เก่งมากนะ
ซ้อมเก่งพอแข่งแบบ
ตอนซ้อมมันยังเก่งเลย
แต่อย่าให้แข่ง
พอแข่งปุ๊บโอ้โหเหงื่อนี่ชุ่ม
กดดัน
อ่า
เออ
แต่มันก็จะมีอีกพวกหนึ่งนะแบบซ้อมไม่ก็ดูไม่อะไรแล้วพอพวกลงสนามแล้ว โหอย่างกับวิญญาณอะไรมาสิงอะไรเงี้ยเออ
อ่าองค์ลงเนี่ยเขาเรียกองค์ลง
โอ้
องค์ลงองค์ลงร่างทองขึ้นเวทีแล้ว
ใช่ไหม
อ่าฮะ
ร่างทองอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันก็มี
อันนี้ก็คือว่าเป็นตัวอย่างของการที่ศักยภาพแฝงกระตุ้นแล้วมันโดดเด่นขึ้นมาจากเดิมอย่างนี้ถูกไหมครับ
เออเออเออ แต่มันแต่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้แบบโอ้โหมัน คือเร่งเร่งขึ้นสูงอะมีแต่ว่าเวลาที่มัน drop น้อยๆไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอ ใช่ค่ะ
ไม่มีอ่ะเท่าที่ดูไม่มี
แล้วก็อาชีพที่รองรับกับคนที่ศักยภาพด้านนี้ดีก็จะเป็นคนที่ใช้พวกการวางแผนการจัดการพวก Project Manager General Manager นะคะอย่างถ้าเรื่องการสื่อสารก็ยังเป็นเอ่อพวกอะไรนะนักขับเคลื่อนผ่านคำพูดอะ motivator เออ
ไลฟ์โค้ชอะไรเงี้ย
เออ life coach ใช่
อันนี้ก็ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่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 
ประชาไม่หมายถึงว่า ถ้าพูดถึงเต็งอย่าไปอันนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่า
แล้วก็พวกแบบประชาสัมพันธ์ถ้าถ้ามีลายนิ้วมือ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดี ที่นิ้วโป้งก็พวกการขาย ก็จะช่วยได้ส่งเสริม
ไม่ไม่ life life coach อ่ะคือหมายถึงว่าพี่พี่พูดถึงในมุมโค้ชโค้ชการ
ครู
coaching แล้วกันนะ
เอาไอ้นี่พูดในมุมการอยู่บนเวทีอะไรเงี้ย
อ่าการการอยู่บนเวทีเราพูดถึงประมาณวิทยากรดูจะง่ายกว่า
อ่าวิทยากร
อ่าอ่า
อ่าวิทยากรครูอันนี้ได้ได้ใช้ด้าน
ได้ พิธีกร อ่าได้
อาร์ หนึ่ง แต่อย่างนี้
เอาเฉพาะด้าน อาร์ หนึ่ง นะอย่าเพิ่งไป
โค้ช coaching ใช้การฟังเยอะกว่าการสื่อสาร
แล้วถ้า life coach ล่ะคะ
life coach มันเป็นมันเป็นจริงๆอ่ะ
เหมือนวิทยากรถูกไหม
ไม่ไม่ใช่คือ life coach จริงๆอ่ะมันคือการ coaching ถูกป่ะ
ไม่แต่หมายถึง life coach ที่เขาเป็น life coach กันนะที่คนทั่วไปเข้าใจอ่ะ
ที่เขา พูดบนเวทีอย่างเงี้ยใช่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 
อันนั้นก็คือวิทยากรก็คือจะใช้ด้าน
แต่แต่เข้าใจนะที่ที่พี่หนึ่งกำลัง
อาร์ หนึ่งเอ่อที่พี่หนึ่งกำลังจะสื่อสารปุ๊บก็เข้าใจ
ไม่ไม่คือที่พี่หนึ่งกำลังคิดอ่ะน่าจะบอกเหมือนกับว่าพี่หนึ่งกำลังจะแยกออกระหว่างการที่เขาไปพูดกับคนสาธารณะกับแบบนั่ง one on one
ใช่
นั่งเอ่อนั่ง
อ่ะ
coaching อะไรเงี้ย
คือคือเอาพี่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 ยกพี่ยกตัวอย่างเราเราอ่ะไปไปดึงโค้ชที่มันเก่งๆมากๆในต่างประเทศออกมา
ใช่ไหมอย่างนี้ไหม
อย่างเช่นอย่างเช่นแอนโทนีโรบินอ่าอย่างเงี้ยคือเขาอ่ะเขาก็เป็น coaching มาก่อนเนาะ แล้วก็เขาอ่ะหยิบความรู้คือคือเขาเป็นโค้ชถูกป่ะแล้วเขาก็ coaching มาแล้วเขาก็ให้คำปรึกษามา ไอ้เรื่องพวกนั้นอ่ะ ถ้าเป็นโค้ชแบบมานั่งคุยอย่างเงี้ยอันนั้นคือใช้เรื่องการฟัง แต่พอเขามีความรู้มากๆเข้าปุ๊บเขาเห็นเขาก็หยิบเรื่องนี้มาสอนถูกไหม เขามาสอนมาไกด์แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นภาพรวมๆประมาณนั้นนะฉะนั้นเขาจะขับเคลื่อนผ่านกิจกรรม ที่วางระบบให้มันมีกระบวนการความคิดการวางแบบนั้นน่ะใช้ด้าน อาร์ หนึ่ง เพราะเพราะวางเรื่องราววางโครงเรื่องวางโครงกิจกรรมให้คนมันเข้าแบบทำตามทำแบบนั้นในเชิงพี่พี่ใช้คำว่าเป็นวิทยากรหรือคนออกแบบกิจกรรมในการวางแบบนั้นนะใช้ด้าน อาร์ หนึ่ง อ่ะใช่ แต่ว่าลักษณะการที่เขาทำแบบนั้นน่ะไม่ใช่ life coach แต่เราอ่ะชอบเหมารวมมาไงว่าอ๋อไอเมืองไทยอ่ะมันใช้คำผิดนึกออกป่ะ
อือฮึ
อะไรก็ตามที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องชีวิตการพัฒนาตัวเองคือเป็นอะไร
เออแต่จริงๆมันคือแค่อาจจะแค่สอนแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นการ coaching ไง
อือฮึ
เออแล้วแล้วแล้วพอแล้วพอตอนเนี้ยพอโค้ชมาเริ่มแบบเหมือน
อ่า
life coach อะไรก็ life coach แล้วก็ใช้ผิดใช้ถูก เออเริ่มเปลี่ยนจากโค้ชมาเป็นครูเอาวงการครูกูเดือดร้อนดิ
อ่าโอเค
เอาครูก็ อาร์ หนึ่ง ดีนะคะ
เออครูก็ใช้
ใช่
อาชีพครู
อาร์หนึ่ง ดีเหมือนกัน
เมื่อกี้ไม่ได้กำลังจะพูดกับพี่หนึ่งอยู่ว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าไปแตะเรื่องการ coaching อ่ะมันจะต้องใช้ศักยภาพทั้งสองตัวคู่กันเสมอไปครับก็คือฝั่ง อาร์ สี่ กับฝั่ง อาร์ หนึ่ง เพราะถ้าต่อให้การฟังดีแต่ อาร์ หนึ่ง ไม่ดีเขาอาจจะตอบคือมันก็ต้องมี part ในการตอบหรือตั้งคำถามอะไรเงี้ย
เอาโค้ชเลยนะถ้าโค้ชจริงๆนะ
ต้อง อาร์ สองด้วยนะหนูว่า
ใช่ไม่ใช่ อาร์ หนึ่ง ด้วยเพราะโค้ชคือการตั้งคำถาม
ตั้งอย่างเดียว
ใช่เป็นการเป็นการตั้งคำถามคืออย่างนี้ อาร์ หนึ่ง ดีจะช่วยวางแผน ในคำถามอะในการในการใช้คำถามมาวางเพื่อให้เขาได้คำตอบ ใช่ใช้คำถามการใช้คำถามคือ อาร์ สอง วางเพื่อให้เขาได้คำตอบคือ อาร์ หนึ่ง
อ๋อเหมือนเซต
เคลียร์เคลียร์ไหม
เออเซตให้เขาเหมือนไปตามเส้นทาง
ใช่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 ฉะนั้นคนคนโค้ชอ่ะโค้ชโค้ชควรจะต้องรู้เส้นทางที่ไปแต่ว่าคนที่เลือกว่าทำแบบไหน คือตัวเขาเอง
โคชชี่
อ่าคือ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 คนที่แบบถูกโค้ชอ่ะ
คนที่ตอบเออ
อืม
อ่าฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราเข้าใจบทบาทมันก็จะแยกได้ถูกเออ
โอเค
อ่ะ
ถัดไป